เรามาดูวิชาการต่อสู้โรคุชิกิ วิชาลับของพวกนักฆ่ากันครับโรคุชิกิหรือวิชาหกรูปแบบนะครับจะเป็นวิชาที่เราจะเห็นในทหารเรือยศที่สูงขึ้นมาหน่อยครับหรือว่าเป็นพวกหน่วยลับครับ ซี พี ไนน์ ซี พี ศูนย์ พวกนี้ครับเขาจะใช้วิชาพวกนี้ในการทำภารกิจด้วยครับเริ่มต้นที่ท่าแรกนะครับกายากระดาษท่านี้นะครับเกิดจากการที่ผู้ใช้เนี่ยฝึกฝนร่างกายครับทำให้ร่างกายผู้ใช้เนี่ยผิวไหวเหมือนกับกระดาษ ดูเหมือนอ่อนปวกเปียกครับเปลี่ยนการโจมตีเนี่ยให้กลายเป็นศูนย์สองนะครับเท้าวายูครับเกิดจากการฝึกฝนเท้าครับให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น แข็งแกร่งจนที่ว่ามันถึงขีดสุดครับสามารถในการเตะแต่ละทีนะครับจะมีลมกรรโชกรุนแรงมากครับออกมาจากขาด้วยมันเหมือนกับใบมีดที่สามารถเฉือนทุกอย่างให้กลายเป็นชิ้นๆได้เลยครับสามนะครับเดินชมจันทร์นะครับท่านี้เนี่ยจะเห็นหลายคนใช้กันมากๆเลยคือการฝึกให้ขาทั้งสองข้างเนี่ยเหยียบอากาศเหมือนกับเดินขึ้นบันไดได้ครับโดยท่านี้เนี่ยจะทำให้ผู้ชายสามารถก้าวบนอากาศได้เหมือนกับบินอยู่คนที่เราเห็นว่าใช้บ่อยๆก็คือซันจินั่นเองครับสี่นะครับดัชนีพิฆาตครับท่านี้นะครับเกิดจากการฝึกฝนนิ้วให้แข็งแกร่งครับจนไม่มีอะไรสามารถขัดขวางนิ้วเราได้ครับเรียกว่าใช้ท่านี้ทีเนี่ยหินเหล็กหรือว่าขนเนี่ยก็กลายเป็นรูได้เหมือนกันครับคนที่จะชอบฝึกใช้เนี่ยจะเป็นนักฆ่าที่ใช้มือเปล่าในการสังหารศัตรูไม่ก็พวกที่กินผลปีศาจสายพละกำลังเข้าไปครับใช้กรงเล็บอะไรพวกนี้ครับต่อไปครับท่าโซครับเป็นรูปแบบที่ห้านะครับที่มีความร้ายกาจในด้านความเร็วครับสามารถหลบหลีกหรือว่าเข้าไปประชิดศัตรูได้โดยใช้เวลาเพียงไม่นานครับแล้วก็สามารถหลบการโจมตีได้ด้วยสุดท้ายนะครับกายาเหล็กครับมีความสามารถเนี่ยทำให้ร่างกายเราเนี่ยต้านทานสิ่งต่างๆได้มากกว่าปกติแต่ก็ขึ้นอยู่กับคนนั้นด้วยนะครับว่าเขาฝึกแบบไหนบางคนเนี่ยใช้กายาเหล็กแล้วก็ไม่สามารถขยับตัวได้ด้วยและนี่คือวิชาหกรูปแบบที่เรามาพูดให้ฟังครับว่ามีอะไรบ้างหลังดูกันจบแล้วนะครับทุกคนรู้ไหมครับว่าจำนวนคนดูทั้งหมดเนี่ยมีคนดูเพียงแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่กดติดตามครับถ้าอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อยู่เนี่ยรบกวนกดติดตามให้หน่อยได้ไหมครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครับผมฝากหน่อยนะครับ